ติดนะครับนี่ครับ เก็บครับ นานๆได้ออกดักครับ นี่ครับ มดครับเต็มเลย ครับสสวัสดีครับผมดอยคนชัยนาทนะครับเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก่อนหน้าเป็นชื่อดอยคนหากินไปวันๆนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นดอยชัยนาทนะครับเอาแบบสั้นๆเลยนะครับ นานๆได้ลงคลิปครับ ทำแต่งานครับ นี่ครับวันนี้จะพามา เก็บที่ดักหนูนะครับ พอดีเมื่อวานผมดักไว้ ตอนเย็นนะครับมืดเลยไม่ได้ถ่ายครับ ตอนนี้ก็ ยังมืดอยู่นะครับนะครับ นะครับมาลุ้นเลยครับ ไม่ติดนะครับอันนี้ ไม่ติดเก็บครับ อันนี้ติดนะครับนี่ครับ นี่ครับ นานๆได้ลงคลิปนะครับ นี่ครับ คันนี้อีกนะครับ อ๋อคันนั้นก็ติดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไปครับคันต่อไปครับ งงครับดักไว้เองครับเมื่อวานดักมืดนะครับ นี่ครับติดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คันนี้ก็ติดนะครับนี่ครับ เก็บครับ นานๆได้ออกดักครับ นี่ครับ คันนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติดครับคันนี้ ไม่ติดเก็บครับ คันนี้ก็ไม่ติดนะครับนะครับอยู่ข้างในครับ นี่ครับ ไม่ติดนะครับ ครับดูคันต่อไปเลยครับ ดักไว้ตรงไหนบ้างไม่รู้นะครับงงครับ หายคันหนึ่งนะครับ ติดนะครับนี่ครับ มดครับเต็มเลย หายคันหนึ่ง คันนี้แล้วครับ แกะเชือกก่อนครับ อ้าวคันนี้ก็ติดนะครับ นี่ครับ สรุปครับหายคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับเช้านี้ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะครับนี่ครับหกตัวครับ นี่ครับ หกตัวนะครับ ครับ ช่วงนี้ผมทำงานนะครับ นานๆทีครับจะลงคลิปครับ มีวันนี้ครับเพิ่งลงครับ ไปครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ